ทำนาย ชีวิต เนื้อคู่ สาวที่เกิดวันพุธ สาวที่เกิดวันพุธเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว ฉลาดเกมโกง นักคิด และนักขาลุย ใครๆก็ชอบที่เธอไม่เรื่องมาก ไม่โกรธใครง่ายๆ แถมไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้น เพื่อนๆอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจ ใครอยู่ใกล้เธอก็รู้สึก enjoy ไปหมด สนุกไปกับเธอด้วย เพราะเธอหาเรื่องเล่นได้ตลอด เพื่อนฝูงก็เยอะแยะ แถมยังชอบเป็นนักวางเรื่องโปรแกรมเที่ยวที่ดีนั่นเอง สาวที่เกิดวันพุธเป็นคนที่ชอบทำอะไรง่ายๆ ก็เลยคิดเร็วทำเร็ว งานการก็เลยผิดบ้างถูกบ้าง สาวที่เกิดวันพุธนะคะ จะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ชอบจับปลาหลายมือ ทั้งเรื่องการเรียน การงาน แล้วก็ความรัก สาววันพุธมักจะทำตัวลังเล ไม่รู้จะอะไรก่อนอะไรหลังดี เดี๋ยวจะล้มไม่เป็นท่าไปหมดซะทุกเรื่องนะคะ เรื่องนี้แนะนำให้สาววันพุธลองทำอะไรที่คิดช้าๆลงบ้าง หรือว่าทำอะไรที่เป็นขั้นเป็นตอนจะดีที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องความรักของสาวที่เกิดวันพุธนั้นก็สดใสเหมือนกับเธอนั่นเองค่ะ เธอเป็นคนง่ายๆก็จริง แต่ทำไมเรื่องความรักถึงเรื่องมากซะงั้น ก็เธอเล่นชอบคนรวย คนหล่อ คนเก่ง เธอมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก และมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนสาวที่เกิดวันพุธก็คือ นิสัยของคนที่เกิดวันพุธนั่นเองค่ะ นิสัยฉลาดเกมโกงของเธอนี่แหละค่ะ รู้จักปรับตัวได้ดี ใช้ความฉลาดในการเอาตัวรอดได้หลายๆเรื่อง แต่การใช้ความฉลาดเกมโกง ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ เรื่องความรักอาจจะทำให้เธอมีปัญหาได้ เขาคนนั้นอาจจะรู้สึกมาได้ว่าเหมือนถูกหลอก เพราะฉะนั้นแล้วกับเรื่องความรัก ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาจะดีที่สุดนั่นเอง ส่วนลักษณะเนื้อคู่ของสาวที่เกิดวันพุธ ดวงอาทิตย์เป็นดาวแห่งการครองเรือน สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธ ดวงชะตาการแต่งงาน หรือพบเนื้อคู่ ชีวิตคุณมักจะมาจากการเกื้อกูล หรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณจะใช้ชีวิตคู่ได้อย่างมีความสุข หรือการอดทนฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จได้ การแต่งงานในช่วงอายุที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกันสำหรับคุณค่ะ ผู้หญิงที่เกิดวันพุธ อายุที่เหมาะกับการแต่งงานก็คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ปี ซึ่งช่วงนี้ดวงดาวแห่งชีวิตคู่ตามเส้นทางแห่งความฝันของเจ้าหญิงน้อย มาแรงมากๆเลยค่ะ และสร้างฐานะร่วมกันก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวในอนาคตของคุณมีปึกแผ่นนั่นเอง แต่ในช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง ปี ก็เป็นช่วงที่เหมาะในชีวิตคู่อีกช่วงหนึ่งนะคะ ใครที่ตอนนี้กำลังวางแผนว่าจะแต่งงานในปีไหน ลองหาช่วงอายุนี้ไปแต่งงานกันดูค่ะ แล้วก็จะมีผู้หญิงที่เกิดวันพุธบางคนนะคะ ที่ไม่อยากแต่งงานค่ะ เพราะว่ามีความมั่นใจในชีวิตที่อยากอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวมีความสุขแล้ว จึงตัดสินใจไม่มีคู่ชีวิต ตามดวงชะตาคำทำนายไว้ว่า ผู้หญิงที่ไม่แต่งงานก็สามารถเอาตัวรอดได้ในชีวิตในอนาคตได้ เพราะดาวพุธของดวงคุณเป็นดาวแห่งบารมี และมีคนอุปถัมภ์ดีนั่นเองค่ะ สาววันพุธนะคะ หากเห็นด้วยกับคำทำนายเบื้องต้น ก็อย่าลืมกดไลค์ และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ